คุณผู้ชมคะมาอยู่ในช่วงสีสันโซเชียลนะคะ ก่อนไปข่าวแรกหมายอยากบอกคุณผู้ชมเหลือเกินตอนโฆษณาเราก็ไม่พักกันนะ เราคุยเรื่องตัวเลขกันยับเลย
คุยไม่หยุด
ก็มีคนถูก เก้าสิบ ล้านด้วยเนาะโอ้โห
ใช่ ๆโอ้โฮ สุดยอด
นะขอแสดงความยินดีคนที่ถูกนะ ไม่ถูกก็ทำมาหากินกันต่อไป
ก็ลุ้นงวดต่อ ๆ ไปเนาะ
ใช่ค่ะ เอามาเรื่องที่เป็นเขาว่าเป็นปัญหาระดับชาติในช่วงสงกรานต์ได้ยินคำนี้ไหมคุณผู้ชมรองเท้ากินคน เห็นคลิปกันมาบ้างแล้วแหละเจอกันเยอะเหมือนกันนะคะ นี่หนุ่มคนนี้ก็เจอเหมือนกันร้องไห้เลยทีเดียวไปดูกันค่ะ
ตัดตัดตัด มันจะให้แล้วเนี่ย กันไกลมันจะให้แล้ว มันจะให้แล้วเอากันไกลมา เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราแป๊บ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  ดูอินฟุต ดูดูสลิปปิ้ง ชูอินฟุต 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 Never mind I help you.
น่ารักอ่ะ โอ้ยตายแล้ว
ชาวต่างชาติด้วยเนาะ
เป็นชาวต่างชาติ ชอบชอบป้าที่มาช่วยอ่ะ Shoe eat foot
<laughs> ใช่
รองเท้ากินขาตรงตัวเลยนึกว่าไม้นะไม่เป็นไรนะ I help you พยายามจะสื่อสารแล้วน่ารักมาก เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ เขาบอกว่าอาจจะแบบมีกลุ่มๆมานิดหน่อยแหละมึนๆเมาๆช่วงเทศกาลอะเนาะเขาก็เดินเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ยแล้วก็เขาแบบว่าตกฟุตบาท จังหวะตกฟุตบาทไปเหมือนรองเท้ามันแผลด สวมเข้าไปในขาข้างหนึ่งนะคะ พยายามเอาออกเอาออกไม่ได้สภาพเป็นยังไงร้องไห้ help me ช่วยด้วยนะคะ ผู้โพสต์และกลุ่มเพื่อนๆเขาเล่นน้ำอยู่แถวนั้นแหละก็เลยไปไปช่วยนะเอาออกได้นะคะ แล้วนักท่องเที่ยวก็คือยกมือไหว้ขอบคุณที่ช่วยได้สำเร็จนะคะ โอ้จะบอกว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยเห็นหลายคนเหลือเกินที่เจอเหตุการณ์
โอ้เยอะเลย
shoe eat foot รองเท้ากินขาเป็นจำนวนมากเลย บางที่เชื่อไหมมี ซุ้มของหน่วยกู้ภัยอะ
เพื่อช่วยเรื่องนี้โดยเฉพาะ
รับช่วยคนโดนรองเท้ากินขาเขาก็จะมีเจ้าที่มันมีวิธีใส่ถุงมือเนาะแล้วเขาก็ดึงออกให้ถูกวิธีนะคะ แล้วก็ช่วยได้ คลิปนี้น่ารักมากค่ะ คนดูไป สี่จุดเจ็ด ล้านวิว คนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าจังหวะพี่ต่างชาตินั่งทรุดตัวคือสิ้นหวังมาก เออเขาบอกว่าเออ shoe eat foot เนี่ยนะต้องสอนการปฐมพยาบาลการกินเกิบกินขาเบื้องต้นในปีหน้า สอนทุกคนว่าวิธีการช่วยเกิบกินขาทำยังไง
<laughs> จริง แล้วก็ประชาสัมพันธ์ดีๆเลยนะ โปรโมทเนาะ เผื่อนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจะได้รู้
ใช
ว่ามัน่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงสงกรานต์
คือบางทีไม่รู้วิธีก็คือยังไงสละรองเท้าคือตัด
อ๋อ
บางคนก็ยอมตัด แต่บางคู่มันแพงอะ
จริงจริง
เนอะ
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคงร้องไห้เพราะไอ้คำว่า shoe eat foot เนี่ยแหละ
นี่ดิ
<laughs> แบบเท้าฉันเป็นอะไรแล้วหรือเปล่าเนี่ย
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออ shoe eat foot รองเท้ากินขา
โอ้ยตาย แต่คน
คนไทยไม่ค่อยเป็นนะน้อยนะ แต่ส่วนใหญ่ชาวต่างชาติเป็นเยอะปีนี้เหมือนคนไทยเริ่มรู้
คนไทยรู้ใช่
รู้แล้วไม่ไม่ไม่
เด็กน้อย
เออเด็กก็โดนกิน ส่วนใหญ่เขาคนไทยจะสวมเขาเรียกอะไรนะ แบบหูคีบอะคะเพื่อ safety อืม
ใช่ แต่ตลกคนช่วยด้วยไง คนช่วยก็ช่วยไปขำไปกว่าจะช่วยอ่ะ
อืมใช่เอ็นดู โอ้ย
โอ้อะ อะว่ากันด้วยเรื่องของบรรยากาศต่อเนื่องสงกรานต์กันเลยเนาะ
ค่ะ
เรื่องของการปะแป้ง
อืม
ก็จะเห็นบางพื้นที่ที่เป็นการจัดงานแบบเป็นกิจจลักษณะก็จะขอความร่วมมืองดเล่นแป้งนะอะไรนะ แต่ตามถนนตอกซอกซอยหมู่บ้านน่ะเขาก็เล่นกันสนุกสนุก
เล่นเล่นไหมปีนี้พี่มิวได้เล่นไหมคะ
โอ้พี่มิวอยู่บ้านไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
หนูไปท้ายรถกระบะที่บางแสนกับลูกมาวันหนึ่ง
เอาเหรอเหรอ
ไปเล่นได้แป๊บเดียว เจอบางกลุ่ม น้ำเย็นเจี๊ยบ วกเข้าร้านอาหารเลยหนูอะ
เขากลัวร้อนนะเปล่าเลยเอาน้ำเย็นมาสาด
พอข้างทางน้ำแข็งกักขายเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยมันเย็นไป
แต่อันเนี้ยมันมีความโหดร้ายเกิดขึ้นเรื่องหนึ่ง โหดร้ายมากเลยจนถึงขั้นน้องเขาต้องร้องขอชีวิต
อ๋อ
ว่าด้วยเรื่องของการประแป้ง
ค่ะ
ลองไปดูค่ะ
พี่ขอปาแป้งหน่อย
ลงล้างอีกเหรอ
ไม่ต้องล้างพอแล้วไปเลย น้องน้อง พี่ขอปาแป้งหน่อย
ลงล้างอีกเหรอ
ไม่ต้องล้างพอแล้วไปเลย
สงสารคือก่อนหน้านี้น้องเขาหน้าขาวมาทั้งหน้าแล้วเพิ่งล้างแป้งออก โดนปะแป้งอีก จนน้องต้องบอกว่าแล้วหนูต้องล้างอีกโอ <laughs> ดูสิเลือดเย็นจริงๆน้องเขาเพิ่งล้าง แล้วยังไปแปะเขาอีกแล้วตอนน้องล้างก็ยืนดูด้วยนะ
อืม
เอาให้ล้างให้สะอาดก่อนแล้วค่อยแปะ
ปะใหม่
อีกรอบหนึ่ง จนสุดท้ายก็ต้องบอกน้องว่าไม่ต้องล้างก็ไปมันอย่างเงี้ย และเอ็นดูคือความเด็กอะเนอะคำพูดน้องมันใส่ซื่อไงแล้วหนูต้องล้างอีกโอ
อืม หนูต้องล้างอีกเหรอดีอันนี้ยังเจอแป้งแบบว่ามีน้ำเยอะหน่อยลูกบางบางเจ้านี่คือข้นมาเลย แล้วไม่ปาดลงปาดขึ้น
ใช่
โอ้โห
เนี่ยคลิปหนูน้อยคนนี้
เหนื่อย
ห้าจุดแปด ล้านวิวนะเยอะมากนะน่ารัก
น่ารักมาก เอาเอาเอายังอยู่ในช่วงสงกรานต์แหมมันมีควันหลงเยอะนะเขาบอกเป็นแก๊งหนุ่มสุดแสบแกล้งน้องคือรวมหัวกันแกล้งหนูน้อยบ้านตรงข้าม
ค่ะ
คือคนเล่นไม่ได้เยอะหรอกเขาก็มีบ้านตรงข้ามเล่นเห็นหน้ากันอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าหนูน้อยมาสาดน้ำฝั่งนี้แต่เขาวางแผนกับเพื่อนละเด็กคนนี้เจอยังไงไปดูค่ะ
<laughs>
โถแล้ว
หลอกกันนี่นาตัวล่อไม่มีขันอะไรเลยไงไปยืนล่อว่ามามามา
เออ แล้วขันหนูมาอันอันนิดเดียวอ่ะแล้วแล้วหน่วยที่ดักซุ่มอยู่คือกระแป๋งเขาเรียกโอ้ยตายคนต่างจังหวัดรู้เลย <laughs> บ้านดิฉันเรียกกระแป๋งค่ะคนชลบุรีเอ
ถังเบลเลอร์
อโดนไปค่ะผู้ใช้ TikTok รายนี้เขาได้โพสต์คลิปอันนี้นะคะแกล้งน้องบ้านตรงข้ามในคลิปก็จะเห็นว่าเขาก็ยืนเนี่ยเออหลอกล่อหลอกล่อเสร็จแล้วก็หนีนะหนีปุ๊บเพื่อนดักสาดสาดเสร็จปิดรั้วหนีเลย ไม่มีสิทธิ์ได้แก้แค้นเลยลูกเอ้ยโดนเลยนะคะแล้วเขาบอกว่าโดนสาดปุ๊บร้องกลับไปเสียงหลงเลยเชื่อว่าน้ำเย็น ถ้าเสียงหลงนี่น้ำเย็นแน่ๆเลยนะคะคนดูไปสิบเอ็ดล้านวิวคุณพระ คนก็มาคอมเมนต์บอกว่าบอกพี่ๆเขารอน้องโตก่อนเนี่ยกลับมาแก้แค้นแน่อืม
เอ็นดู
<laughs> เขาบอกปีหน้าแก๊งนี้ไม่น่ารอดแน่น้องน่าจะเตรียมแผนแก้แค้นหนักมาก
แต่แค่เล่นกันกับบ้านตรงกันข้ามก็สนุกแล้วเนอะ
จริง
เด็กๆอ่ะแค่นี้แหละต้องการแค่นี้ไม่ได้อะไรมาก
ขอให้ได้เปียกหน่อยได้แบบ
จริง
ร่วมเทศกาลอ่ะเพราะเล่นนานเดี๋ยวก็ป่วย
ใช่ เนอะ
อืม
อ่ะปีละหนก็ต้องจัดเต็มเอาให้เต็มที่ไหนๆก็ไหนๆน้ำก็ต้องเล่น
ใช่ อืม
แป้งก็ต้องประ
ค่ะ
ทุเรียนก็ต้องขาย
หา
เขาก็เลยมีวิธีการที่จะขายให้แบบ ยอดไลค์ยอดวิวยอดแชร์มันเยอะๆหน่อยลองดูคลิปนี้ค่ะ
ค่ะ
นี่ไง
โอ้โห
เป็นยังไงล่ะเขาก็มีจุดขายของเขา ทุเรียนก็ต้องขายน้ำก็อยากเล่นแป้งก็อยากประเอามันอย่างนี้เลยก็แล้วกันแล้วยอดไลค์ยอดแชร์ยอดวิวเขาเยอะมาก สองจุดเจ็ด ล้านวิว น่าจะขายดีอ่ะ
ตรงหัวทำเป็นหนามทุเรียนเลยอ่ะ
ใช่ถ้าเป็นหนามทุเรียน เอาดินสอพองมาโอ้โหแปะทั้งตัว แต่แต่คนจะซื้อทุเรียนมา
เออเล่นน้ำจะไปกินยังไงอ่ะ
อ๋อแต่มันแกะแบบ
แล้วอากาศร้อนอ่ะ
เป็นกิมมิก
เออหรือว่าเขาทำเป็นแบบกิมมิคเฉยๆไม่ได้เน้นขายจริงจัง
เอ่อกิมมิก เพราะว่าที่หัวก็แบบทำเป็นหนามเหมือนทุเรียนอะเนาะเอาแป้งมาแบบมาพอกเอาไว้อย่างเงี้ย
โอ้ ตั้งใจมากเลยนะเนี่ย
เออ นี่โอ้กว่าจะได้กว่าจะทำได
แหมอ๋อนี่เขาต้องปั้นจิ้มแต่ละอัน
้ ไม่ใช่ง่ายๆ
แหมไม่อยากนึกเลยถ้ากลับบ้านแล้วน้ำไม่ไหลเนี่ย
<laughs> ไม่ได้ล้างง่ายๆนะเอาจริง
อุ้ยอะไรคะนะ ทำอะไรคะนะ <laughs> คลิปเรียวมากเลยอะ เอ๊ะดูทุเรียน
ๆเรียนหนามหนามทุเรียนมันอยู่ผิดที่ไปหน่อย
เอาคุณผู้ชม
ค่ะ
หมดเวลาแล้วนะคะกับช่วงสีสันโซเชียลนะคะ ZAAB TODAY เจอกันใหม่วันจันทร์พรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์อีก่แล้วนะขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆจากชากะด้วยค่ะ
ใช ค่ะลาคุณผู้ชมนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ